ครับกราบสวัสดีพี่พี่ FC ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับและ FC ผู้ติดตามท่านใหม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาแบ่งปันพระสมเด็จเนื้อเก่าถึงยุคกันนะครับพี่นะวันนี้นะครับ ในช่วงยามเย็นของวันเสาร์นะครับแบ่งปันกันนะครับ สนใจองค์ไหนนะครับ ติดต่อเบอร์โทรมาได้เลยนะครับ 0969026829 นะครับ องค์แรกนะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ นี่นะครับเนื้อเก่าๆมวลสารหนึกนุ่มนะครับ มวลสารแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับเนื้อหนึกนุ่มเก่าๆนะครับดูง่ายสบายตาเลยนะครับ นี่ครับเป็นเม็ดดำนะครับ เม็ดซุ้มกอนะครับเม็ดผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับเป็นมวลสารของพระสมเด็จโตนะครับ นี่ครับใครชอบใครถูกโฉลกองค์ไหนนะครับ นี่ครับแล้วแต่บางพี่ๆบางท่านนะครับถูกโฉลกถูกตาองค์ไหนนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะพี่นะ เป็นสมเด็จเก่าๆบ้านๆนะครับนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นรอยพุนๆแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังเป็นรอยพุนๆแบบนี้นะครับดูครับสวยๆเดิมๆนะพี่นะองค์นี้ครับพี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ องค์แรกนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อสวยจัดจ้านเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับองค์นี้แตกลายงานะครับ บางๆนะครับแตกลายงาบางๆนะครับ พระมีการลงรักเก่านะครับมีคราบแป้งเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับ นี่ครับดูครับ สวยๆเดิมๆนะครับ นี่ครับใครชอบใครถูกใจนะครับองค์ไหนนะครับสามารถโทรมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ นี่ครับรอยหนอนด้นครับเป็นรอยปะอย่างเงี้ยครับ นี่ครับเป็นรอยเส้นปะรอยหนอนด้นนะครับ นี่ครับ องค์ที่สองนะครับ องค์นี้นะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังเจดีนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่หลังเจดีนะครับ เนื้อหาเก่าชัดเจนนะครับ เต็มไปด้วยมวลสารพุทธคุณนะครับ นี่ครับ เต็มไปด้วยเนื้อมวลสารพุทธคุณนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ย มีสีออกเหลืองๆนะครับ เป็นเขาเรียกว่าสีน้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่ครับเป็นสีน้ำมันตังอิ้วเก่าเลยนะครับพี่นะดูนะครับ นี่ครับดูครับเก่าๆเดิมๆครับพี่นะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับพี่ FC นะครับดูนะครับ นี่นะครับ องค์ที่สามนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่เนี่ยเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ เป็นเส้นด้ายวัดระฆังนะครับ ดูครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่ครับดูครับ นี่เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่ FC ตรงนี้ครับด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นเป็นพวก เม็ดมวลสารนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับ องค์ที่สี่นะต่อมาองค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้าเนี่ยเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ปกโพเนื้อหาเก่าเลยครับพี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆนะครับมีการลงรักปิดทองเก่ามาเลยนะครับ นี่สวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับองค์ที่ห้านะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ ต่อมาองค์ที่หกนะครับนี่ครับ นี่เป็นพิมพ์เจดีนะครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับดูเนื้อครับพี่ นี่ครับองค์นี้เนื้อจัดจ้านนะครับเนื้อจัดจ้านเลยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เจดีนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับ นี่ครับ ดูครับสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ เนื้อหาเก่าชัดเจนนะพี่นะเต็มไปด้วยมวลสารพุทธคุณนะครับ นี่ครับดูครับ เป็นพิมพ์เจดีนะครับมวลสารชัดเจนนะครับ นี่ครับมวลสารแน่นๆเลยครับพี่นะครับ นี่นะครับองค์ที่6นะครับ ต่อมาองค์ที่7นะครับพี่นะองค์ที่7นะพี่นะ นี่ครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับองค์ที่7นะครับเนื้อสวยนะครับ นี่ครับเนื้อสวยเลยนะครับองค์นี้ครับนี่เนื้อเป็นก้อนๆนะครับเต็มไปด้วยมวลสารนะครับ นี่ครับเปี่ยมไปด้วยมวลสารพุทธคุณนะครับ ดูครับ เนื้อสวยๆเลยครับดูครับนี่เห็นไหมครับ เนื้อสวยๆเลยครับ นี่ครับองค์นี้เนื้อสวยๆเลยนะครับพี่ๆองค์ที่7นะครับองค์นี้องค์ที่7นะครับเนี่ย นี่ครับเนื้อสวยๆเลยครับพี่ ต่อมาองค์ที่8นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับลงรักปิดทองนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดทองมานะครับ สวยๆเลยนะครับ ฐานคมๆเลยนะครับ นี่เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับ นี่ครับดูครับ สวยๆเดิมๆนะพับปิดทองเก่ามานะครับพี่นะเจ้าของใช้นะอาราธนาขึ้นคอนะครับ ปิดทองนะครับ ต่อมาองค์นี้ครับพี่เป็นองค์ที่9ครับพี่นะองค์ที่9นะครับ นี่ก็สวยนะครับพี่ดูเนื้อหานะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับดูนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาสวยๆเลยครับ สวยๆเก่าๆนะเป็นพระสมเด็จบ้านๆเลยนะครับพี่นะสมเด็จบ้านๆเลยพี่ นี่ครับของตกทอดมรดกตกทอดกันมาเลยนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับเต็มไปด้วยมวลสารนะครับพี่ๆสวยๆเลยครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับองค์ที่9นะครับต่อมาองค์ที่10นะครับ นี่เป็นองค์ที่10นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับองค์ที่10นะครับ เนื้อเน่าเลยนะครับองค์ที่10เนี่ยครับ คือได้เนื้อเน่านะครับ นี่นะเผื่อพี่ๆ FC ชอบเนื้อเน่าๆนะครับนี่ด้านหลังเนี่ยมีรอยปูไต่รอยหนอนด้นนะครับ นี่ครับเม็ดมวลสารเป็นก้อนๆเลยครับพี่ดูครับ นี่ครับเม็ดมวลสารเป็นก้อนเลยครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับองค์ที่10นะครับ ต่อมาองค์ที่11นะครับ11นี่ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆเลยครับองค์ที่11นะครับ นี่นะครับเก่าๆสวยๆเลยครับพี่ นะครับเก่าๆสวยๆเลยครับองค์ที่11นะครับ นี่นะครับดูครับ ดูครับเก่าๆสวยๆเนื้อเน่าๆนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับองค์ที่11นะครับองค์นี้นะครับ สวยๆเลยครับ ต่อมาองค์ที่12นะครับ นี่อกล่องนะครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆเนื้อเก่าๆนะครับดูครับ องค์นี้นะครับเป็นองค์ที่12นะครับพี่นะ12นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับพี่ๆนะครับต่อมาองค์ที่13นะครับ นี่ครับโอ้โหองค์นี้เนื้อสวยมากนะครับพี่ นี่ครับองค์ที่13นะครับองค์นี้ครับ นี่ครับ เนื้อเก่ามวลสารแน่นเลยนะพี่นะ มวลสารแน่นเลยครับพี่ นี่ครับดูครับ นี่เป็นรอยปูไต่นะพี่นะนี่นะครับ รอยหนอนด้นนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ ที่13นะครับต่อมาองค์ที่14นะครับ14นะครับ เนื้อเนี่ยออกหนึกนุ่มนะครับเนื้อหา เต็มไปด้วยมวลสารนะครับพี่นะครับ เนื้อหนึกนุ่มสวยๆเลยนะครับพี่ๆนี่ครับ คนรักพระสมเด็จนะครับ EP นี้เดินมาถึง EP ที่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ EP 19เลยนะครับในช่วงรับชมพระสมเด็จยามเย็นนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับพี่องค์นี้ครับหลังเป็นรอยกระดานเลยนะครับ นี่ครับ19นะครับ ต่อมาองค์ที่20นะครับพี่นะเป็นหลัง นี่ครับเป็นหลังแบบนี้เลยนะครับเป็นหลังเหรียญนะครับ นี่ครับสวยๆครับพี่ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะ ช่องทางการติดต่อนะครับสนใจเบอร์ไหนนะครับ พระสมเด็จองค์ไหนนะเบอร์ที่เท่าไหร่นะพี่นะแจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ0969026829นะครับ ID Line 0967240203นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับหรือสแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะครับเป็นเพื่อนกันได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ